แบกคันเกินคันใด
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
แบกกระไดมาเอาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่หลับพักกันนั่นเครียด
ตี 5พี่น้อง
เครียดลงกระเพาะบ่แม่นหยังดีย้านเขาเจ้าย้านมีคนมาเอาก่อนมันหลายอีบาทอีบายเนาะหลายโพดหลายโพย้านมีคนมาเห็นมึงเนี่ยมึงเนี่ย
แต่ก็มีรอยคนมาเก็บแหละพี่น้องเพราะว่า
ให้คุณนายเราปีนขึ้นไป
มึงแล้วพี่น้องกำลังพอดีกินพี่น้องบ่น้อยอันนี้ใหญ่กว่านี้ก็ว่าเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบาดนี้ข่อยสิเก็บเด้อพี่น้องจัก
เก็บ
ข้าวเด้อบาดนี้อันนี้ เดี๋ยวนะคะ
หั่นน่ะลืมเปิดแฟลช
โอ้ยข่อยก็ลืมคือกันอย่าพึ่ง
พุ่นทั้งเทิงสมุเสเงะอยู่พุ่น
เก็บซะก่อน พี่น้อง
คุณนายปลาจัดการละค่ะ
ก็ บุตรจะตัดแล้วนะ
พุ่นน่ะดอกใหญ่ๆอัน
ยายตาเจ้า รอหับเด้อ
ฮับจั่งใด
เอากระต่ามาตูมลูกยาย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
ให้ข้อยไปทางพุ่นกันเดี๋ยว
โอ้ยยังบ่ทันไปเปิดกล้องข่อยกะ
อ่ะ
เอาบาทนี่พี่น้อง จัดการนะเด้อยายตาดอกกำลังกิน
เอาเลยค่ะ
อ่อนๆงามๆยายตาเราเอากระต่าโต้งแล้วพี่น้องทั้งลุ่มพู้น พี่น้อง อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งซะก่อนเด้อค่ะโซ่ซะก่อน
สวยจ้ะ
กำลังงามเอ้ายายตาเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องค่ะพอผัดเลยค่ะ
บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่นี่ก็ดีพอดีพัดพี่น้อง เอาละเด้อยายตา
เออ เอาเลย
โอ้ย
ลงตาแล้ว
ลงตาแล้วบ่
เออ
อันน้อยเฮาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
เออส่วนเอาตั้งเทิงเอาตั้งเทิงนะ เอาแต่อันดอกใหญ่ๆตั้งเทิง
เบิ่งเด้อค่อยเอาอันนี้ก่อนปาดเอาบ่
เออ
โอ้ยลงตาละ
ลงตาละ
เอาอีกซะอันนี้ เออ ได้ซูนล่ะ พูด เอา โงนนี่ เอากันเด้อพี่น้อง อันนี้เอาไว้ก่อนพี่น้อง มันน้อยก่อน อันนี้เด้ยาย จีบเอาบ่เฮา ดึงเอาบ่ อันใหญ่ๆนี่บ่
เนี่ยค่ะ เนี่ย ว่าสิเอาก็น้อยแฮงหลาย น้อยโพด เลยสิเอาบ่ได้ค่ะ
ตาขึ้น
พุ้น เนี่ย ตุปุติปิ กำลังขึ้นแหม กำลังขึ้น เดี๋ยวค่อยหยับขึ้นไปจะค้ำกันพี่น้อง
พี่น้อง
เนี่ยค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ
จีมเดียวขึ้นอยู่พี่น้อง
เบิ่งแน่ เอ้ย เบิ่งแน่
โพดโพมาโมมาแต่งพี่น้อง
พุ้น
ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง
พุ้น เด้อบัดนี้ ฝนกำลังริน
เห็ดก็อยากเก็บบาดนี้ เอ้า ตามนี่ล่ะพี่น้อง ตามกันไปเบิ่งนำซุข่อยนี่ล่ะ
โอ้ย ทางเทิงพุ้นพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตาย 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 ใจข่อยสิหลุดสิขาด นานใหญ่เลย อันนี้น้อยอยู่ค่ะ
ตัวยามัน
อันนี้น้อยอยู่ ปิดไว้นี่ ปิดไว้
เออ นี่ตัดออก
ปิดไว้จ้ะ
มือกับถากมาเลีย
พี่น้องค่ะ มาตัดกันเลยจ้า ได้บ่ มันสิได้บ่นี่ คนเฒ่ากับพ้อเห็ดเฒ่า อุ้ย ขาแหม อุ้ย ขายังดีๆ อยู่ คือว่ามีหนอนขา เด้อ สิได้บ่ โอ้ย บ่เป็นตาได้ละพี่น้องเอ้ย นี่
อันเบิ่ง เว้าอีกอย่างหนึ่ง นี่ คันทากพี่น้อง สู้เอาไปกินเด้อ ลางเทื่อมันมีไข่อยู่ทางในพี่น้อง มันสิเป็นอันตรายพี่น้อง สู้เสียดายมันเถาะ
ต้นน้อย เอ้ย โตน้อยค่ะ
เออ บางเทื่ออาจมีทากไข่อยู่ทางนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ทากเป็นหมากมันมีสองพันธุ์พี่น้อง
ใช่แล้ว อันตราย
อันตรายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไป
ค่ะ เนี่ย พี่น้องค่ะ สิได้ต้อยเอาดินี่ สิได้ต้อยเอาค่ะ เบิ่ง ได้แกงหม้อน้อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มาต้อยกันเลยจ้า
ออกไปคู่มื้อคู่มื้อหั่นละเนาะพี่น้อง ฟ้าก็ดี
มาจ้ะ มาต้อยกันเลยจ้า โอ้ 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 มาหับสิคะ
โฟกัส มา พาพี่น้องเมากล้อง
อุ๊บ อุ๊ย
เอา คอยหับแม่นบุ
กล้องนี่มันแตกเลย
หัก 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 ยังบ่ทันได้ตั้งหลักเลยยาย อย่าพึ่งตัว บ่ให้สัญญาณกันเลยติ
ไม่ใช่ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่พะนะ อันนี้ชน คือว่าชนมันเล่น ชนมันตัวลงนี่ <laughs> เด้เอาหยังก็ว่า <laughs> เด้เอาหยังก็ว่า
นี่เอาเห็ดแล้วเนาะ
เจ้าต้องมากินนะ
เสือหักเนาะ ยากใจแท้ โอ้ โอ้ บ่แม่นพี่น้อง โอ้ จักเป็นหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไสน้อเห็ดข่อย พี่ พี่น้อง พี่ เสยกล้องนะดิ พี่ พี่น้อง บ่ทันเห็นซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่ พี่น้อง พี่น้อง ป้องปาย เห็นแต่มือข่อยบ่ เดี๋ยว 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 พี่น้อง ปรับสภาพกล้องก่อน
อุ้ย หอยเขา หอยเขาเจ้าอันเอาบันไดมาปีนป่าน
พี่ พี่น้องเบิ่งแน่ ฝนกระตกห้ำพี่น้อง ตุปุติปิอยู่เห็ดซุมข่อยฮะ นะ แอคชั่น ถือ โอ้ พี่น้อง ฮับได้เด้อ แล้วจั่งไปสู้พี่น้องทางนั้น ทางนั้น โอ้ย
ไปคนละทางเลย
กล้องกับเห็ดก็ไปคนละทางพี่น้อง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวยาย
อู้ แสดงว่า
เอาพี่ มาให้พี่น้องทางนั้นเบิ่งแน่
แสดงว่านะ ว่าสิว่า แสดงว่านั่นมันออกตั้งหัวปีแล้วนี่ ตรงเนี้ย เกินว่าเขาเจ้ามาต่อยเอาหมดแล้ว
เก็บตัวพี่น้องบ้าง
ค่ะ
พี่น้อง
เดี๋ยวต่อยกัน
เก็บตัวเขามา
ก็ไปเหยียบดิน
เอามาพี่ เอามาพี่ เก็บพี่ จุ่มพี่ อ่ะ เดี๋ยว ทำแผนก่อน เปิดระบบกล้อง
เปิดแล้ว
ตัดออกได้
ไม่มีหรอก เปิดดอก
บ่ได้ยินเลยนะ น้องของคุณคุณ เอาเลย ข้าง ปึ๊บ คุณน่ะพี่น้อง
เอ้า อันนั้นซูมซื่อๆก็ลง
บ่ให้ซุ้มให้เสียงเลย เอ้า ทันบ่ฮับเดี๋ยวพี่น้องเอากล้องฮับเอา
เก็บเอา น้ำเก็บเอา
เก็บเห็ดบัดนี้พี่น้อง
เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บ โอ้ย หอยเขาเจ้าปาดไป กอบัก
เอาทางยายทางค่อยสิเก็บเอาดอก
เก็บ เก็บ
พัดพี่น้อง
ว้า
พัก หยอกสองคนนี่กัน
ลงแบบสวยงาม นี่ค่ะ งามเลย
เฮ้ย บุ๋งเฮาหาตาเฮาหา งามยาย
งาม สวยงามตามท้องเรื่องจ้า นี่
ใส่มาเบิ่งนำมือยายดู โอ้ ยายเจ้าทั่งเมื่อกี้นี่บ่ เจ้าฮับกึบรถบ่
เออ
คือเก่งแท้
ฮับอยู่ในดิน <laughs> ฮับอยู่ในดิน
คักขนาด
ฮับอยู่ในดินพี่น้องค่ะ โอ้ ดีนะมันตกลงมาใส่ใบไม้บ่แตกค่ะ บ่แตก
บ่แตก บ่แตก เกือบหัวแตกพี่
แม่นอีหลี งามไห้งามหืน เนี่ย
เออ ข่อยมาเอาข้างนี้ค่ะ ข่อยมาถ่ายข้างนี้ เจ้าถ่ายข้างนั้น ถ่ายรูปก่อนนะคะ
งามเลยค่ะ นี่ ปอนใหญ่บ่คันเด้ ย่างไปเบิ่ง มันยังต้นนั่นดิบ้านนี่
แฟดกะปิด โอ้ มันก็บ่ได้รูปงาม
คักแล้วเนาะ จ่มให้แต่เห็ด โอ้ย พอดีกินเลยพี่น้องค่ะ เนาะ พอดีกินเลย มาค่ะ จกต่อตวบๆเลยบาดเฮา
ฉันสามกอก่อนยาย
นี่ไป เอาไป
ยัง ให้มันหายคิดถึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มา อย่าลีลาลีโล
นี่ค่ะ งามเลย พอดี พอดีกินเลย เอามาคุณนางจกไหม
จกแม่ว่าซั่นพี่น้อง จกเห็ดเด้ คิดไปทางอื่น อุ้ย ยา พี่น้องค่ะ อ้าว ข้างนั้นข้างนี้ โอ้ย
ใส่กระต่าค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เอาจกต่อค่ะ จกต่อเลย
เอาเลยเจ้างนน่ะ
มึงนี่
ไปสิจกงนนี่ ตาเดี๋ยวเอาพี่น้อง จกงนคำ
นี่ค่ะ
อ่ะ ส่วนขึ้น ส่วนขึ้น
โอ้ย อย่าสีกนะลูก
อุ้ย เงยขึ้นมาดูยายทางลุ่มค่ะ มีหนอนมีแมงบ่มีจักเม็ด
สวยๆ เลยจ้ะ แสดงว่าเขาเจ้าเบิ่งแต่ต้นนั้น เขาเจ้าบ่ได้
กินเนาะ อันนี้เนาะ
เขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่งกัน
เหลือ
เพิ่นบ่เหลียวมา
พี่น้อง เอ้า
ยายตาตาดีสมซื่อค่ะ มาเฮาเก็บต่อเลยจ้า เอาคุณนาย
มาพี่น้องพร้อมหรือยัง นี่ น้องเล็กอันนี้
น้องเล็กใหญ่กว่าเพื่อนสิ
มาเบิ่งน้องเล็กพี่น้อง ว้าย จานนี้ก็ผัดอิ่มแล้วนี่ ข่อยใส่
ขอนหนึ่ง ไข่ ขอนนี้ได้จานบักใหญ่
ผัดใส่ไข่นี่ อิ่มแล้วนี่
ไป เอาไปเบิ่งขอนพุ่นต่อ
พี่น้อง สิให้เบิ่งความงาม จัด